สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะมาทำมะม่วงน้ำปลาหวานแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ ก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วนะคะ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะคะกะปินะคะ แล้วก็จะใส่น้ำไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่ไม่ให้เขาติดก้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะตั้งไฟค่ะ ค่ะ พอเขาเนี่ยค่ะ ส่วนผสมละลายดีเข้ากันดี แล้วก็จะใส่น้ำปลานะคะ ไปนิดหน่อยค่ะ แล้วแหม่มก็จะใส่อันนี้จะเป็นเนื้อกุ้งแห้งปั่นนะคะ ใส่ไปนิดนึงให้เขามีความข้น แล้วก็ปิดไฟนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เอาเนี่ยค่ะ น้ำปลาหวานใส่ถ้วยเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็จะโรยนะคะ เอ่อ ถ้ามีหอมแดงก็ใช้หอมแดงนะคะ โรยหอมแดงเข้าไป หอมแดงหอมแขกอะไรก็ได้นะคะ แต่แหม่มอยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่มีก็ใช้หอมม่วงไว้นะคะ โรยไป แล้วก็เนี่ยค่ะ กุ้ง กุ้งแห้งอย่างดีนะคะ โรยไป เพราะว่าไม่ต้องโรยเยอะมากก็ได้ เพราะว่าในเนื้อน้ำปลาหวานเนี่ย เราก็ใส่กุ้งบดไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูตามชอบค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำปลาหวานแบบง่ายๆ นี่ค่ะ เท่านี้เอง มะม่วงนะคะ จะปอกให้น่ากินนะคะ ก็จะใช้อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนที่ปอกแล้วเขาก็จะเอ่อมีฟันนะคะ เห็นไหม มีฟันแบบนี้ พอดีแขนไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ เจ็บข้อมือ เนี่ยค่ะ ทำมาเป็นเส้นแบบนี้เห็นไหม เขาก็จะสวย โอ้ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแหม่มทำให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ พอดีเจ็บข้อมือ เดี๋ยวค่อยหั่นแล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูกัน อันเนี้ยก็ปอกแบบนี้ค่ะ น่าอร่อยมากเลย แล้วเราก็ค่อยมาทำให้เป็นชิ้น เนี่ยค่ะ สวยมะม่วงน้ำปลาหวานแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไปดูคุณลูกค้ากันค่ะ ค่ะค่ะ คุณลูกค้าว่ายังไงดีคะ คุณลูกค้าจะกินเยอะไหมคะ ฮะยังไงดีคะคุณลูกค้า มองตาแป๋วเลยเหรอคะ หนูมองตาแป๋วเลยเหรอคะ มองตาแป๋วเลยเหรอคะ?